สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่พนมนามบุตร รถอันซาเล้งของไผซั่นเนี่ย
รู้แล้ว ไม่รถซาเล้งใส่ปุ๋ยตัวยังไง
แล้วอันนั้นนี่จ้ะ รถคันนั้นนี่จ้ะ
เขาอู่อยู่
เฮ็ดซ่อมอะไรมัน
โอ้ย เขามาเสียวเอาอยู่ทางออกสี่เลนนั่น กระจกแตก
โอ้ ที่เห็นกระจกเขาเห็นอยู่เนาะ เพิ่นนี่กระจกแตกกันมื้อนั้นบ่
เออ แล่นแม่งมาเดี๋ยวมันแซงกันมา
มันเฮ็ดได้ได เขารับผิดชอบหรือเขา
มันบ่จอดเลย มีประกันชั้นหนึ่งก่อน เสียค่าเอสเตทเดี๋ยว 50 นึง
เออ เสียค่าเอสเตทเขา
ยื่นมือเนาะ ยื่นห้างๆ ศูนย์นะ
บรรยากาศอยู่ในสวนครับผม สวนอินทผลัมมื้อนี้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสวนอินทผลัมไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไปล้างอีกเทื่อนึงบัดไปยกขึ้นรถ เอาไปแบ่งตำๆ ไปยายกินน้ำ
ตัวนี้สีหยังหั่นนี่
อันนี้สีเหลือง
ตัวนี้สีเหลืองยังบ่เต็มแล้วเนาะ
นี่ผมก็ห่อแล้วว่านี่เห็นบ่
บ่
ผมก็ใส่ปุ๋ยแล้วนะหั่น
มีแถวนี้มีต้นนั้นขึ้นสีกว่ากูแม่นบ่
บ่ เออ แม่นเนาะ ที่จริงเนี่ยสิปลูกอีก มันแพงอยู่ มันต้นละหลายหมื่นบาท
ของ
เขาน่ะสีแดงน่ะ
ตัวนั้นน่ะ
เออ เธอแรกๆ ต้นละ 30,000 นั่น
โอ้
แต่มันก็คุ้มเอา เออ เฉพาะตัวนั้นนะ ขายน่ะบ่ ต้นเดียวที่แถวไทยน่ะ บ่ต่ำกว่า 50,000 มั้ย ต้นเดียวนะ
เขามีตลาดให้เฮา เฮาไปจำหน่าย
เขามีกลุ่มเขาบ่น่ะ เดี๋ยวสิไปเข้ากลุ่มเขา
โอ้ เฮาก็ต้องไปเข้ามันเขาเจ้า
เออ เขาเฮ็ดฮอดไว้พุ่น
บ่
เออ โอ้ แน่นอน
แน่นอนเลยเขาครับ เออ ข่าวว่ามีกลุ่มเฮาก็ต้องไปเข้าแล้วเนาะ
เฮ้ย เขาก็พอมีปุ๋ยมีหยัง
มีปุ๋ยให้แม่นบ่
กระถุงห่อถุงหยังนี่ มีเบิดอุปกรณ์มันน่ะ เขาก็ครับ โอ้ ยังดีว่าเป็นหมู่กันว่าซั่น ยากเติบ คันบ่หมู่มันบ่อยากบอกได้ฮะ
เออ มันต้องเข้าในกลุ่มหรือว่าเป็นอันนั่นบ่
เวลาของเขานี่ เขาผสมติดเบิดเอา เขาจะขอผสมบ่ติดบ่ได้ตัดนะ เดี๋ยวก็เอาไปนั่น เดี๋ยวคันว่างสิมา
มาเด้อ
ซอยกอกถุงเงินนั่นอยู่
ถุงหยัง
หมอกอกถุงดำเลย
ปรากฏก็เฮ็ดได้
ก็นั่นล่ะก็
พามันมาเฮ็ดนั่นล่ะ
นั่นล่ะมันก็
เดี๋ยวเฮาหลังจากเฮา เพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยเฮาจะไปปิดวงหมอลำซะก่อน
เออ ก็นั่นล่ะ บ่มันจะมีดอก นี่ ถุงขนาดนี้
บรรยากาศในภายในสวนครับผม ภายในสวนอินทผลัม
พวกนี้มันต้องใส่คนมาใส่เขี้ยเบิดเลย เห็นบ่ล่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเอาเขี้ยต้นไม้ไปพุ่นแล้วกัน อันนี้มันโล่งๆ เปิดสวนฮกสิเขาเว้ย ใครอยากมานะ
นะครับ
นี่ไหม อันนี้ นี่ ถุงขนาด ถุงนั่น
อ๋อ กรอกศูนย์ใส่
กรอกให้มันได้ส่ำนี่ นี่ถุงมันนี่ กรอกแล้วก็เอากระแทก กระแทก เอาขวดตำ ตำ ตำ ตำ
ให้มันแน่นนั่นนะ
คันบ่แน่นนี่มันสิยู่
แม่น บรรยากาศ
มีอยู่ประมาณ 400 กว่าใบนี่ ให้ได้ใบละบาท คราวเดียวนี่